คุณคณิษฐานะคะ คุณคณิษฐาเกิดวันที่ 29 ตุลาคม 2527 ค่ะ เวลา 16:59 น.ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้สอบถามมาว่าจะพูดคุยในเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ คุณคณิษฐาวันที่ 29 ตุลาคม 2527 นะคะ ตอนนี้อายุประมาณ 26 ปีนะคะ 25 ย่าง 26 อาจารย์ต้องเสริมในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ในเรื่องของเบญจเพสนิดนึงค่ะ
โอเคจ้ะไม่นี่ก็นี่เขา26แล้วนะ
ค่ะ 25 เข้า 26 ตุลาคมค่ะ
โอเคจ้ะ
ยังอยู่ในช่วง 25 อยู่
เรียบร้อยอ้าวจบแหละแหมกว่าจะจบได้นี่คือพอคอมพิวเตอร์มามันจะง่ายกว่านะเอานิ้วจิ้มจิ้มไปก็เสร็จแล้วนี่มันไม่ได้โอเค
ค่ะ
อ้าวสตาร์ทนะ ดวงนี้ดูแล้วก็รู้สึกคึมๆเอ๊ะแปลกนะวันนี้ฉันอารมณ์ดีไปหน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เพราะเคยสังเกตไหมบางมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ประเภทเพราะแม่เอาดวงลูกมาแล้วก็ทุกคนก็เป็นแม่ดวงลูกหมดเลยนะแปลกดีนะ
ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเด็กนี่ก็เด็กหมดเลย
จะเป็นเด็กพวกนี้นะออกมาแนวนี้โอเค
แต่ช่วงสุดท้ายSMS สุดท้ายนี่ไม่เด็กแล้วนะคะ
ค่ะ42แล้วค่ะนั่นคุณธงน่าจะเป็นผู้ชายโอเค
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะคณิษฐาก่อน
อ้าว คุณคณิฐานะจ๊ะ29 ตุลา27เวลา 4 โมงเย็น59นะดวงคุณเป็นไฟนะจ๊ะ
ค่ะ
คือดวงนี้อธิบายนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวขออนุญาต
มาแล้วมาแล้วมือมาแล้วแสดงว่าเริ่มเครียด
เริ่มเครียด
เครียดแล้วค่ะ
คืออย่างนี้ คุณคณิฐาเราดูของคุณนะชาร์ตนะดูไกลๆดูใกล้ๆนะดูไกลๆไกลๆเห็นไหมว่าดวงเขาเป็นไฟ2หน่วยแล้วก็มีต้นไม้2ต้นอยู่นี่นะทั้งต้นไม้และไฟนี่จะชอบดินเม็ดนี้เม็ดเดียวแล้วมีดินเม็ดนี้เป็นสหายกับเทวดาเห็นไหมเทวดาอยู่นี่เห็นไหมว่าเป็นสีเดียวกัน ฉะนั้นคนคนนี้ถ้าเทวดาเป็นสหายกับแถวที่2นี่คือเทวดาถ้าเป็นฝาแฝดแถวที่2คือคนคนนี้เป็นคนจริงจังชีวิตและมีเหตุมีผลและขยันเป็น hyper และค้นคว้าตลอดเวลาไม่รู้จบ
ค่ะ
แล้วฉะนั้นเข้าใจไหมดินเม็ดนี้จึง มีประโยชน์ที่สุดดินเม็ดนี้นะถ้าเราสามารถขยายใกล้ๆนะดินเม็ดนี้มีประโยชน์ที่สุดเพราะเทวดาดูแลด้วยเพราะฉะนั้นเพราะทำไมเพราะดินเม็ดนี้มันอุ้มทองมันอุ้มไฟแล้วดินเม็ดนี้ทำให้ต้นไม้โตแล้วดินสำหรับอุ้มน้ำด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือยืนยันว่าดวงคุณที่ผมรู้สึกว่าไม่ธรรมดาตรงที่ว่า
คือ
คืออย่างนี้
ทำไมคะ
ดวงนี้แนะนำคำเดียวก็จบโอเคไหมถ้ามันง่ายขึ้นหน่อยนะ
ค่ะค่ะ
จะเก่งอะไรกรุณาเก่งแค่อย่างเดียว
ทำอะไรจะเก่งอะไรให้มันเชี่ยวชาญไปเลย
ถูกต้องเช่นว่าเราชอบขนมเค้กใช่ไหมก็เอาเค้กไปเลยทำไปเลยสักวันหนึ่งมึงก็แข่งกับ
อ่า ค่ะ
S&P ได้ถูกไหม
ค่ะก็คือง่ายๆคือจะเป็นกูรูในเรื่องนั้นๆไป
ถูกต้องเพราะดวงนี้นะ
อ่า
กำลังใจเสียง่ายมาก
อ๋
เพราะทำไมเพราะว่าเขาเป็นไฟขี่มังกรน้ำ
อ ค่ะ
นะคือปีเกิดกับเล็งไอ้สองตัวนี้นะมันเป็นมังกรน้ำคือเป็นไฟขี่มังกรน้ำแล้วมีตัวเลขอะคือ11กับ30
ค่ะ
33นะ11กับ33แล้วก็นี่ก็ 11เนี่ยมันเล็งอยู่เพราะฉะนั้นดวงนี้
ค่ะ
จะมีอาการแกว่ง แกว่งตลอดเวลาคือห่วงอนาคตแล้วก็แกว่งห่วงอนาคตก็แกว่งแกว่งก็คือเจออะไรกูก็เอาเจออะไรกูก็เอาแต่ขอโทษเถอะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้เรื่องหรอกถ้าทำงี้
ก็อย่างเช่นถ้าทำงานประจำก็ทำงานประจำอย่างเดียวไปเลยหรือเปล่า
ฮะ
อาหารไม่ต้องหารายได้เสริมอย่างอื่น
ไม่รายได้เสริมต้องหาแต่ว่าเราเก่งอะไรไม่จำเป็นต้องงานประจำเป็นนักออกแบบรายได้เสริมก็เป็นนักอบขนมเค้กอะไรเงี้ย
อ๋อ
มัน
ให้แบบว่า
เสริมเดียวกันเลยเช่นนักออกแบบก็
ค่ะ งานประจำอ่า
งานส่วนตัวก็รับออกแบบด้วยอย่างเงี้ยนะ
ค่ะอ๋อ
สมมติอย่างเงี้ยเพราะคนคนนี้ฝีมือเอ่ยอะไรต่างๆได้หมดอ่ะเพราะฉะนั้นยืนยันนะดวงนี้มีข้อ2นะที่ไม่ดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่กับคนอื่นหรอกโคตรเก่งเลยที่กับตัวเองทำไมไม่แน่
ยังไง
ก็บอกแล้วไงความแกว่งของเขาทำให้เขาไม่นึกเขาไม่แน่ใจว่ากูจะชอบอย่างนี้
อ๋อหมายถึงว่าเวลาจะแสดงความมั่นใจอะไรกับเพื่อนๆกับคนอื่นโอ้โฮ
โอ้เก่งมากเก่งมากโอ้โห
มาดมั่นแต่
แนะนำได้เลยนี่โอ้โหนักอ่านนะนักอ่านนักพูดนะ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
แนะได้ทุกตัวแต่พอตีกับตัวเองนะ จนป่านนี้คือดวงนี้เจอมันเยอะนะขอโทษพูดจาไม่ดีนะหนูขานี่ขนาดนี้หนูเพิ่ง26นะจ๊ะ หมายความว่าถ้าขืนไม่แน่วแน่แล้วก็นะเลย35ถึงจะค้นพบตัวเองตำราจีนนะไม่ใช่ผมนะตำราจีนว่าอย่างนั้นนะขอโทษที
อืมค่ะ ค่ะ ต้องกลับมานั่งดูตัวเองว่าตัวเองถนัดในเรื่องอะไร
ใช่เพราะฉะนั้นที่ผมที่ต้องแนะนำก็คือให้เรารีบรัดเข้าไปช่องเดียวเลย
แล้วมุ่งไปเลย ค่ะ
เช่นเราชอบอะไรใช่ไหมอย่างเช่นเราชอบแสงสีเสียงแสงสีเสียงมันมีหลายอย่างอย่างนั้นก็โอเคในหมู่ของแสงสีเสียงเราจะชอบหมดเลยเช่นชอบออกแบบชอบใช้สีสันชอบอะไรเนี่ยนะเพราะดวงนี้เป็นนักออกแบบที่ดีได้แล้วดวงนี้ต้องใช้เครื่องจักรผลิตสินค้าขอพูดอย่างนี้ดีกว่าฉะนั้นดวงนี้จึงบอกว่ารวยเองรวยได้นะฮะแต่ถ้าแกว่งแบบนี้นะจะรู้สึกว่าก็แนะนำเพื่อนเพื่อนก็รวยไปแล้วเราก็เมื่อไหร่จะรวยวะอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เหมือนกับว่าตอนนี้จับทิศทางไม่ถูกแต่อาจารย์ได้เกริ่นไปแล้วว่าควรจะจับจุดไหนที่เราถนัดที่สุดแล้วมุ่งไปเลยอา
จับไม่ได้ เอาถนัดใช่แล้วเราทำแล้วสบายใจเหมือนมีเทคนิคหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งเป็นเทคนิคฝรั่งแต่ผมเอามาจำไว้แม่นเลยฝรั่งคนหนึ่งเขาพูดว่า
ค่ะ ว่า
คือก็มีคนมาถามเรื่องการทำมาหาเลี้ยงชีพ เขาบอกว่ามันมีคนเสนอมานะรายหนึ่งนะโอ้เงินเดือนยอดดีเลยแต่ว่าสงสัยเครียดมากอะรายหนึ่งเนี่ยเงินเดือนนิดเดียวแต่ว่าสบายใจมากฝรั่งว่าเอาสบายใจเลย เพราะว่าถ้าคุณไปคว้าตังค์เยอะๆแล้วเครียดมากๆแล้วเกิดล้มป่วยขึ้นมาตังค์ทั้งหมดก็เกลี้ยงหมดแล้วอะแล้วคุณก็ป่วยหนักด้วยจริงไม่จริงฉะนั้นเหมือนคนนี้
อืม ค่ะ
ยืนยันนะคุณเป็นคนชวดหนูว่าคนชวดหนูมันจะฉลาดช่างคิดช่าง นักค้นคว้านี่เนี่ยค้นคว้าจริงนะโอ้โหตอนสมัยเด็กอยู่หอสมุดเลยนะเนี่ยนะก็แปลว่าฉลาดมากแต่ว่าคว้าไม่เป็นอ่ะเหมือนกับว่าเราไม่แน่ใจเราชักห่วงอนาคตมากเกินไปโอเคนะ
ค่ะ ค่ะต่อมา SMS